ตั้งใจเจตนาที่จะทำความดีนะก็ต้องเอาความดีนี่แหละมาออกจากความดี อาศัยการทำความดีนี่แหละ เพื่ออยู่เหนือ เหตุดีที่เราสร้างอาศัยกำลังของสมาธิ กำลังสมาธิมันจะทำให้เกิดเป็นความพอดีเองนี่ความพิเศษ ของอานาปานสติสมาธิเนี่ย คือเราไม่ต้องไปนั่งคิด ให้มันเกิดเป็นความพอดี ถ้ายังนั่งคิดอยู่มันก็ยังมีการปรุงแต่งเกิดขึ้นอยู่ ไม่คิดดีก็คิดชั่วมันจะเข้าสู่ความเป็นกลางไม่ได้ มันต้องอาศัยกำลังของสมถะวิปัสสนามันจะรวบเอาหมดนะ อานาปานสตินี่ แค่เรามีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันจะรวบเอาหมดเลย ผมจะอธิบายให้ฟัง ว่า ในขณะที่เรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย จะรวบเอาอะไรมั่งหนึ่งวิปัสสนา สมถะวิปัสสนา จะรวบมาเลย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งนั่งคิดให้เป็นวิปัสสนา ถ้าเรายังไปนั่งคิดอยู่เขาเรียกว่าวิปัสสนึก ยังคิดปรุงแต่งอยู่ นี่ มันจะเกิดเป็นวิปัสสนาญาณไม่ได้ถ้ายังไปนั่งคิดอยู่ มันต้องเห็นความคิดถึงจะเรียกว่าวิปัสสนา นี่เห็นไหมรวบมาแล้ว แค่มีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ย รวบทั้งสมถะวิปัสสนามาเป็นเนื้อเดียวกัน เห็นไหมเป็นสัจจะแล้วนะทีนี้เมื่อสมถะวิปัสสนามันเป็นเนื้อเดียวกันก็เป็นมรรคปั๊บเลย อย่างที่สองสติปัฏฐานสี่เนี่ยรวบลงมาเลย อยู่ในลมกับสติเนี่ยไม่ต้องไปนั่งคิดเลยว่า กายเวทนาจิตธรรมมันเป็นยังไง มันจะบริบูรณ์ในตัวของมัน นี่อย่างที่สามก็ก็คือสติสัมโพชฌงค์เจ็ด จะถูกรวบลงมาให้เป็นหนึ่งเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ มันก็เป็นสัจจะแล้วทีนี้ อย่างที่สี่ก็คือศีลสมาธิปัญญา แค่มีสติอยู่กับลม มันจะเกิดเป็นศีลสมาธิปัญญาขึ้นมาปั๊บเลยเห็นไหมเป็นเนื้อเดียวกัน อย่างที่ห้าก็คือ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท มันจะแยกกันไม่ได้ถ้าจะเอาเรื่องเนื้อแท้ของธรรมจริงๆ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทก็จะเป็นเนื้อเดียวกันถ้าไปแยกออก ถ้า <coughs> เป็นแยกออกมันเป็นหนึ่งไหมล่ะทีนี้ มันก็ไม่เป็นหนึ่งก็ไม่เป็นสัจจะ ถ้าเราจะไปแยก อันนี้พูดถึงเรื่องการภาวนานะ ไม่ได้เอาปริยัติภายนอกนะอันนั้นปริยัติภายนอกเราก็ยกไว้ บางคนก็มีแต่ปริยัติก็มีนะเห็นไหมเป็นเนื้อเดียวกันไหมทีนี้ มันก็ไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ปริยัติเรื่องเราไปจำตำรับตำรามาอันนั้นมันต้องใช้ความจำอยู่ มันยังเก็บข้อมูลใหม่เข้ามา แต่การมีสติอยู่กับลมหายใจ ในการฝึกอานาปานสติสมาธินี่ มันจะไม่แยกกันเลยนะระหว่างปริยัติปฏิบัติปฏิเวท มันจะเป็นเนื้อเดียวกันปั๊บเลย นี่ ปริยัติตัวนี้คือ ปริยัติ ไม่ใช่ปริยัติแบกหาม รู้แล้วมันจะวางในตัวเห็นไหมรู้ลมเข้าปุ๊บเนี่ย มันก็จะวางลมเข้าถ้าเราหายใจออก นี่ ปริยัติตัวนี้มันวางในตัว เมื่อรู้ลมออกหายใจเข้ามันวางลม วางลมออกไปแล้วที่เห็นไหมมันก็อยู่กับปัจจุบันตลอดทีนี้ นี่ความพิเศษ ของอานาปานสติสมาธิรวบเอาหมดเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคิด ชื่อมันเลย